สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันเกิดนะคะ วันเกิดเพื่อนเองนะคะ ก็ทำกินหลายอย่าง แต่ที่เลือกกินจริงๆก็คือเป็นตำถาดนะคะ ตักมานี่ค่ะตำถาดกุ้งสดนะคะ น่ากินมากกุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลย กุ้งตัวเท้าเท้า มาค่ะ อืม อืม กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งสดค่ะ เด็กๆเยอะมาก อืม ผัก อืม หากุ้งหากุ้ง กุ้งสดตัวใหญ่ๆ แซ่บค่ะทุกคน อืม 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 อร่อยค่ะ แซ่บ อืม แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเป่าเค้กต่อ
ช้าช้าช้า โอ้ เอาเพลงจบก่อน อ่าได้กินเค้กนะครับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดวันเกิดวันเกิด วันเกิด Happy birthday พี่น้อง Happy birthday birthday to you วันเกิดขอให้แผ่นดิน
อวยพรด้วย
ขอให้ชีวิตสวยหรู หน้าที่การงานดีอยู่ขอให้เดินอยู่ถึงถึงใจไทย
อ่า
ให้ทุกอย่างสวัสดี
ให้มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม เอามาเบอร์อะไรเอามาเบอร์อะไร
ก้าวไปสู่จุดหมายที่ดี วันเกิดวันเกิดวันเกิด วันเกิดเจ้าภาพวันนี้ เอาส่งเค้กเป่าเทียนทันที
เอาส่ง
ขอให้สุขี Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ